หนูจ๋าข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 ข้อนี้นะคะ ยอมรับว่าโอ้โหโจทย์ยาวจังเลยครูเครียดมาก นักเรียนแบบเวลาครูสอนนะคะ ทุกครั้งครูจะบอกเสมอว่า ทุกครั้งที่โจทย์ยาวนั้น แสดงว่ามันให้ข้อมูลมาครบ และให้นักเรียนมีสติในการอ่าน ก็คือดึงทักษะในการอ่านออกมานะคะ เพื่อเว้นวรรคให้ถูกต้อง นักเรียนดูคำนี้ก่อนนะคะ ดูคำนี้ก่อนนะ เขาบอกว่าจากการสอบถามนักเรียนชั้นม 4/1 ถึง 4/4 นะคะจำนวน 159 คน เลขนี้มากที่สุดอยู่แล้วค่ะ แสดงว่า NU เท่ากับ 159 คน ใส่ไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วเขาบอกว่า พบว่า 30 คนเนี่ย ได้เกรด 4 วิชาคณิตศาสตร์ 1 คณิตศาสตร์เพิ่มเติม และคณิตศาสตร์สำหรับวิทยาศาสตร์ค่ะ ยาวนิดนึง เพราะว่าชื่อวิชามันยาวไงคะแสดงว่ามันมีชื่อวิชา 3 วิชา คือคณิตศาสตร์ 1 คณิตศาสตร์เพิ่มเติม และคณิตศาสตร์สำหรับวิทยาศาสตร์ค่ะ 30 คนเนี่ยเขาได้เกรด 4 ทั้ง 3 วิชานี้เลยค่ะ เห็นไหมพอครูเลี่ยงมาใช้คำว่า เมื่อก่อนครูใช้ว่ามี 30 คนที่ได้เกรด 4 ทั้ง 3 วิชาอย่างเงี้ยมันดูง่ายไง พอเลี่ยงมากระจายคำปุ๊บ ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงต่อนะคะ นั่นคือการที่นักเรียนไม่ได้เขาได้ไงไม่ได้ทำโจทย์มากพอค่ะ และโจทย์ที่ครูให้ทำอ่ะเยอะมากค่ะ นักเรียนไปนับดูเลย 10 กว่าข้อ ซึ่งเป็นโจทย์ยากๆหมดเลยนะคะ แล้วประเด็นก็คือประเด็นเลยนะ คือ 10 ข้อที่เพื่อนสอนอะหนูต้องถามตัวเองได้เลยว่าหนูตั้งใจไหม ที่จริงหนูต้องตั้งใจก่อน แล้วพอครูสรุปของเพื่อนท้ายคลิปอะทุกครั้งใช่ไหมพอเพื่อน present เสร็จปุ๊บครูให้หยุด stop คลิป แล้วครูก็จะบอกในข้อส่วนที่เพื่อนไม่เคลียร์ นักเรียนก็ไม่ได้เคลียร์ตามเพื่อนนะคะ เพราะว่านักเรียนไม่ได้ดูตามมาแต่แรกเนาะ ดังนั้นปรับเปลี่ยนวิธีเรียนนะลูกนะ ก็คือหนูต้องตั้งใจในห้องเรียนให้มากที่สุดเนาะอ่ะทีนี้เขาสิ่งที่โจทย์ข้อนี้สนใจก็คือคนที่ได้เกรด4อะค่ะ คนที่ได้เกรด4วิชาคณิตศาสตร์1คณิตศาสตร์เพิ่มเติมคณิตศาสตร์สำหรับวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด 30 คนค่ะ แสดงว่า NA intersect B intersect C ค่ะ เท่ากับ 30 ต่อไปนะคะ อ่านต่อ เขาบอกว่ามี 48 คนค่ะ ได้เกรด 4 คณิตศาสตร์ 1 และคณิตศาสตร์เพิ่มเติม นี่คือวรรคเดียวกันนะคะ สีชมพูเนี่ย มี 48 คนค่ะ ได้เกรด 4 วิชาคณิตศาสตร์ 1 และคณิตศาสตร์เพิ่มเติมอ่ะทีนี้เรามาคุยกันว่า เฮ้ย จะให้คณิตศาสตร์ 1 เป็น A หรือ B หรือ C เนาะ ทีนี้ครูก็เลยจะให้คณิตศาสตร์ 1 เป็น A นะคะ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมเป็น B และคณิตศาสตร์สำหรับวิทยาศาสตร์เป็น C นะ ก็แสดงว่า NA intersect B เท่ากับ 48 ค่ะ ตัวเลขมันอยู่ข้างหน้าประโยค คือโจทย์เนี่ยมันสร้างได้หมดค่ะ จะเอาตัวเลขไปอยู่หน้าประโยค ตัวเลขไปอยู่หลังประโยค นักเรียนต้องทำได้เหมือนกันค่ะ เพราะนักเรียนต้องอ่านภาษาไทยให้แตกแค่นั้นเองเนาะ ต่อมาค่ะ 32 คนเนี่ยค่ะ ได้เกรด4คณิตศาสตร์1และคณิตศาสตร์สำหรับวิทยาศาสตร์ 32 หนูตั้ง 32 ไว้ก็นี่ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าแบบกลัวว่าไม่รู้จะเขียนยังไงเว้ยอะไรเงี้ย คณิตศาสตร์1คือ A นะคะ คณิตศาสตร์สำหรับวิทยาศาสตร์คือ C ค่ะ แสดงว่า NA intersect C เท่ากับ 32 ถ้ากลัวลืมนักเรียนเขียนไว้เลย คณิตศาสตร์ 1 B คือ คณิตเพิ่ม อันนี้ครูเขียนย่อๆนะ แล้วก็ C คือ คณิตสำหรับวิทย์ นะคะ เวลาถ้าเป็นอัตนัยเขียนให้ชัดเจน แต่ถ้าเป็นปรนัยหนูจะย่อแค่ไหนก็เรื่องของหนูนะคะ เพราะครูดูแค่กขคงเนาะ ต่อไปค่ะ อ่านต่อนะจ๊ะ 42 คนเนี้ยได้เกรด4คณิตเพิ่มและคณิตสำหรับวิทยาศาสตร์ 42 คนค่ะ คณิตเพิ่มคือ B ค่ะ คณิตสำหรับวิทยาศาสตร์คือ C ดังนั้นคือ NB intersect C เท่ากับ 42 เห็นไหม มีผู้ไม่ได้เกรด 4 ในวิชาไหนเลย นะคะ ไม่มีใครได้เกรด 4 เลยเนี่ย มี 77 คนนักเรียน แสดงว่า 77 คนเนี่ยอยู่นอกวงไงคะ เพราะในวงตอนนี้ที่เราเขียน A B C เนี่ยคือคนที่ได้เกรด 4 ในแต่ละวิชา นะคะ เขาอยากรู้ว่านักเรียนกี่คน ที่ได้เกรด 4 เพียงวิชาเดียว เพียงวิชาเดียว ก็คือส่วนที่เราวาดแผนภาพแล้วไม่ทับกับใคร ดังนั้นข้อนี้ต้องวาดแผนภาพค่ะ ข้อมูลไม่ครบเห็นไหม ไม่มี NBA NB NC เห็นไหม คือมันไม่ครบที่จะใช้สูตรแบบข้อที่แล้ว ดังนั้นข้อนี้ต้องวาดแผนภาพไงคะ อ่ะ มาวาดแผนภาพนะคะ 3 วง ค่ะ A B C U นะคะ จำเองนะ A คือคณิต 1 B คือคณิตเพิ่ม C คือคณิตสำหรับวิทยาศาสตร์นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้แล้วจะใส่ลงไปยังไงอะคะครู เขาถามหาคนที่ ได้เกรด 4 เพียงวิชาเดียว ครูขอแรงเงาเป็นสีแดงนะคะ เกรด 4 วิชาเดียว อันนี้คือเกรด 4 วิชาเดียวของคณิต 1 นี่คือเกรด 4 วิชาเดียวของคณิตเพิ่ม อันนี้คือเกรด 4 วิชาเดียวของคณิตสำหรับวิทยาศาสตร์ ดังนั้นสีแดงเนี่ยคือสิ่งที่เราจะหาค่ะ ทีนี้นอกวงคือสีน้ำเงิน ไอ้นอกวงที่คือสีน้ำเงินเนี่ยโจทย์กำหนดให้แล้วนะ ให้เป็นเท่าไหร่ 77 ค่ะ 77 ขอเขียนใหญ่ๆนะคะ 77 อันนี้คือคนที่ ไม่ได้เกรด4วิชาอะไรเลยค่ะ ในวงคือคนที่ได้เกรด4โอเคนะ ทีนี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้เรารู้นะคะ ก็คือตรงนี้ไง เนี่ย ไอ้159 ตัวเนี้ยคือ NU จริงๆค่ะ แต่ว่า NA union B union C คืออะไร นะคะ NA union B union C มันจะเท่ากับ 159 ลบ 77 นักเรียนจำไว้เลยนะ ข้อสอบที่ครูออกไปเนี่ยเล่นแบบนี้เยอะมาก ก็คือหนูจะต้องหา A union B union C ให้เจอก่อน A union B union C เนี่ยจะเอา U ค่ะ ลบออกกับคนที่อยู่นอกวง เพราะ A union B union C คือคนที่อยู่ในวงรวมกัน โอเคไหมทีนี้หนูใส่ตัวเลขลงไปก่อนในวงนะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะ ว่าไอ้พวกเนี้ยนะคะ ก็คือต้องลบกัน ลบกันเสร็จปุ๊บ เหลือเท่าไหร่นะ นักเรียน สักครู่นะ ขอคิดเลขแบบนะคะ นักเรียนคิดตามได้เลยนะคะ 159 ลบกับ 77 นะคะ จะได้เท่ากับ 82 นักเรียน แสดงว่าในวงรวมกันนะคะ มันมีทั้งหมด 82 คน นะคะ แต่เขาต้องการแค่สีแดงนะ ดังนั้นไอ้เสี้ยวๆเหมือนกลีบดอกไม้ 3 กลีบเนี่ยค่ะ เราจะต้องหาก่อนว่าได้เท่าไหร่ นี่ไงลูก ซ้ายมือนี่ค่ะเนี่ย ถูกไหม เวลาทำให้ใส่ในส่วนตรงกลางก่อน นะ ก็คือตรงนี้จ้ะ เอาเป็นสีดำแล้วกันเนาะ ตรงนี้ค่ะ 30 A sec B sec C ตรงกลางค่ะ 30 เสร็จแล้วดูตามมือครูนะคะ A intersect B เนี่ยคือเนี้ยนะคะ ที่ครูย้ำไปย้ำมาเนี่ย A intersect B เนี่ย มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย 48 ค่ะ มีตรงกลางไปแล้ว 30 ตรงนี้ก็เลยเป็น 18 แต่นักเรียนยังเขียน 48 อยู่ข้างบนนั้นเลย เนาะ A intersect C คือตรงนี้ค่ะ เห็นไหมสีมันจะเริ่มเข้มขึ้นที่ครูขีดนะคะ มันมีเท่าไหร่ลูก 32 เป็นตรงกลางไปแล้ว 30 ตรงนี้ก็เหลือ 2 ค่ะ และส่วนสุดท้ายเสี้ยวสุดท้ายค่ะ B intersect C เป็นเท่าไหร่ 42 เป็นตรงกลางไปแล้ว 30 ตรงนี้เหลือ 12 เห็นไหม ใครวาดแผนภาพได้แบบนี้ครูให้ไป 2 คะแนนนะคะ เดี๋ยวเวลาแจกคืนนักเรียนดูได้ ไม่ได้มาท้วงค่ะ โอเคไหมอ่ะ เสร็จแล้วทำไงต่อครู ทั้งหมดในวงรวมกันได้ 82 แต่ตอนนี้ข้อมูลที่ใส่ไปเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะคะ ข้อมูลที่ใส่ไปมี 18 บวก 30 บวก 12 บวก 2 ได้เท่าไหร่ นี่คือข้อมูลที่ใส่ ในกลีบนะคะ ในเซียวเซียว A sec B A sec C B sec C เนี่ยใส่ไปแล้ว นะคะ คือเท่าไหร่ลูก 62 ถูกไหม ดังนั้นในวงมี 82 แต่ข้อมูลที่ลงไปมี 62 ดังนั้นขีดที่เป็นสีแดงนะคะ ก็เลยเหลือ 82 ลบกับ 62 เท่ากับเท่าไหร่ลูก 20 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ แล้วโจทย์ข้อสอบออกแบบนี้เยอะนะคะ ออกถามว่า นักเรียนที่แบบชอบวิชาเดียวชอบอย่างเดียวเนี่ยก็คือตรงส่วนที่เป็นสีแดง ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงสำหรับโจทย์แบบนี้นะคะ ก็คือหา A union B union C ก่อน ก็คือหาบรรทัดนี้ก่อน ด้วยการเอา NU นะคะลบออกกับนอกวงเนี่ย NU คือ 159 ลบออกกับ 77 ก่อน เพื่อให้รู้ว่า อ๋อ ในวงมันมี 82 นะ แล้วเราก็ค่อยมาคำนวณว่า เฮ้ย มันได้ตอนนี้นะคะ เลขทั้งหมดมันมี 62 แล้วนะ แต่ที่จริงในวงต้องมี 82 ก็เลยจับมาลบกัน จึงเหลือ 20 นะคะ หวังว่าคลิป 4 คลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ในการสอบแล้วก็ในการซ่อมของนักเรียนนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดู ถ้าใครไม่ดูนะคะ แล้วบอกว่าครูไม่ได้อธิบายไม่ได้เฉลยครูช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าครูบอกแล้วว่าอันดับแรกต้องอยู่ในกลุ่ม เพราะครูจะแจ้งงานแจ้งข้อสอบแจ้งคะแนนนัดหมายต่างๆ ในกลุ่มเท่านั้นนะคะ เรายุคไหนแล้วทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วครูบอกแล้วนะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะต้องมีทดสอบการคิดคำนวณเป็นการบวกลบคูณหารหาร้อยละกำไรเปอร์เซ็นต์ธรรมดานะคะ จึงทำให้คาบเราเนี่ยหายไป ดังนั้นเราจึงต้องยังไงคะ ต้องเฉลยแบบนี้นะคะ แล้วครูคิดว่าเฉลยแบบนี้ก็โอเคอยู่นะคะ นักเรียนจะได้ดูซ้ำได้หลายรอบ และมีสีสันที่ทำให้นักเรียนมองเห็นภาพของโจทย์ด้วย เพราะเวลาเราเขียนไว้บอร์ดเนี่ยปากกามันไม่ได้มีเยอะนะคะคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนจ้า